พระพุทธรูปศิลปะลังกา องค์ที่ประดิษฐานที่มหาโพธิคยาเจดีย์ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นการประกาศอิสรภาพของมนุษย์จากอำนาจบงการ และการชักใยกุมชะตาของเทพเจ้าเบื้องบน ถ้ามนุษย์ใช้ปัญญาและความเพียรพยายามของตนอย่างเต็มที่ มนุษย์ก็สามารถปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระ ออกจากห้วงแห่งความทุกข์ เพราะการเกิดแก่เจ็บตายได้บรรลุอมตะ คือนิพพานด้วยตนเองได้ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มิใช่เกิดจากอำนาจเทพบันดาล มิใช่เกิดจากการประทานของพระเป็นเจ้า แต่เกิดจากพระวิริยะอุตสาหะ น้ำอดน้ำเพียรพยายามของมนุษย์ล้วนๆ การตรัสรู้ของพระองค์ คือการเกิดขึ้นของพุทธรัตนะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบแรกของพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนา สิ่งสำคัญในสถานที่ตรัสรู้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ถือว่าเป็นต้นไม้คู่พระบารมี พระโพธิสัตว์ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ โดยการประทับที่ใต้ต้นโพธิ์ ซึ่งเป็นต้นโพธิ์ต้นที่หนึ่ง เกิดพร้อมกับเจ้าชายสิทธัตถะ และมีอายุยืนประมาณ สามร้อยสามสิบเก้า ปี ก็ตายลง ด้วยชาวพุทธเห็นว่าต้นโพเป็นต้นไม้ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา จึงได้นำหน่อจากต้นเดิมมาเพาะให้เกิดใหม่ ปลูกในที่เดิมเป็นต้นที่สอง และก็มีอายุยืนประมาณ แปดร้อยแปดสิบสี่ ปี ก็ล้มลง ปลูกต้นที่สามในที่เดิมอีก ต้นนี้มีอายุยืนกว่าต้นอื่นๆ คือมีอายุถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ปี ส่วนต้นโพที่พุทธคยาในปัจจุบันเป็นรุ่นเหลน นับเป็นหน่อที่สี่ ได้รับปลูกในที่เดิมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ที่ประเทศศรีลังกาก็มีต้นโพเป็นกิ่งจากต้นที่หนึ่ง ที่พระนางสังฆมิตตาเถรี พระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช นำไปในการส่งสมณทูตไปศรีลังกา หลังสังคายนาครั้งที่สาม ในปีพุทธศักราช สองร้อยยี่สิบ แปด เล่าว่าต้นโพที่ตอนกิ่งไปปลูกที่ศรีลังกานั้น ยังมีอายุยืนสืบมาตราบปัจจุบันนี้ ต้นโพแต่ละต้นกว่าจะยืนตระหง่านสืบต่อมาให้พวกชาวพุทธได้กราบไหว้บูชา มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้ชีวิตของมนุษย์ ต้นโพผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการถูกทำร้ายแทบไม่เหลือซาก และหมดอายุเองด้วยก็มี แต่ด้วยแรงศรัทธาชาวพุทธผู้ยึดมั่นในพระศาสนา เคารพในพระบรมศาสดา ต่างก็ได้อุปถัมภ์บำรุง เพาะปลูกหน่อที่เมล็ดงอกสืบมาแต่ต้นเดิม ให้เหลือรอดมาจนปัจจุบันเป็นต้นที่สี่ พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่ง เกิดเมื่อก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปีพร้อมกับพระสิทธัตถะ มีอายุยืนยาวมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ได้ถูกทำลายด้วยความริษยาของพระนางติสยรักษิตา พระมเหสีองค์ที่สี่ของพระเจ้าอโศกมหาราช ไม่พอพระทัยที่พระเจ้าอโศกทรงเอาพระทัยใส่ต้นพระศรีมหาโพธิ์มากกว่าสิ่งอื่น จึงสั่งสาวใช้ให้นำยาพิษและน้ำร้อนไปรดที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ทุกวัน จนต้นโพธิ์แห้งตายและตัดโค่นลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ดังบันทึกจากหลวงจีนฟาเหียนผู้จาริกมาจากอินเดียสมัยนั้นว่า พระเหสีได้รับสั่งถามว่าพระเจ้าอโศกเสด็จไปที่ไหนเนืองๆ พวกอำมาตย์กราบทูลว่าเห็นพระองค์เสด็จไปประทับอยู่ใต้ต้นปันทระหรือต้นโพเสมอ พระเหสีทรงคอยเฝ้าดู จนครั้งหนึ่งเมื่อพระเจ้าอโศกมิได้เสด็จไปในที่นั่น พระนางก็ส่งคนไปตัดต้นไม้ให้ล้มลง และนั่นคือการสิ้นไปของต้นโพที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสรู้ เกิดในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นับอายุได้ สามร้อยสามสิบสอง ปี ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ถึงพุทธศักราช สองร้อยห้าร้อยสอง พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สอง ต้นโพเดิมเมื่อถูกตัดโค่นลง โดยคำสั่งพระนางติสยรักษิตา พระเจ้าอโศกได้เสด็จมาเห็นการกระทำที่เกิดขึ้นเช่นนั้นแล้ว จึงสลบเป็นลมล้มลงบนแผ่นดิน ด้วยความเสียพระทัย พวกเสนาอำมาตย์ที่ตามเสด็จ ต่างเอาน้ำประพรมพระพักตร์ ครั้นพระองค์ฟื้นขึ้นมา ทรงใช้ความพยายามสุดกำลังความสามารถ เพื่อชุบชีวิตต้นพระศรีมหาโพธิ์ ด้วยการทรงให้ก่ออิฐเป็นฐานขึ้นรอบต่อต้นโพนั้น ให้เทน้ำนมโคหนึ่งร้อยหม้อ ลดลงบนตอต้นโพนั้น ส่วนพระองค์ก็ทอดพระวรกายลงบรรทม เหยียดพระหัตถ์และพระบาทที่พื้นดินบริเวณนั้น ตั้งสัตย์ปฏิญาว่า ถ้าต้นไม้นี้ไม่คงคืนชีวิต ข้าพเจ้าจะไม่ลุกขึ้นจากที่นี่เลย ดังปาฏิหาริย์เมื่อสิ้นคำสัตย์ปฏิญาของพระเจ้าอโศก กิ่งโพก็แตกงอกขึ้นมาจากตอ เจริญงอกงามขึ้นมานับเป็นต้นที่สอง ที่งอกขึ้นมาใหม่ เป็นอัศจรรย์ ในปีพุทธศักราช สองร้อยห้าสิบสอง พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สองนี้ได้มีชีวิตสืบต่อมา จนถึงสมัยที่หลวงจีนฟาเหียนไปนมัสการนั้น มีความสูงเกือบจะถึงหนึ่งร้อยศอก แต่วิบากต้นโพก็ยังไม่สิ้น กลับถูกพวกนอกศาสนาทำลายลงอีก โดยพระเจ้าสาสังกะ กษัตริย์แคว้นเบงกอล ได้ยกทัพมาทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตัดลำต้น ขุดรากถอนโคน ราดน้ำมันจุดไฟเผาจนตายสิ้น ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สอง มีอายุประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี คือพุทธศักราช สองร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สาม ครั้นพระเจ้าสาสังกะทำลายพระศรีมหาโพธิ์แล้ว ตำนานเล่าว่า ท่านกระอักเลือดตายภายในเจ็ดวัน กองทัพก็แตกพ่ายไปในเวลาหนึ่งเดือน ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นั่นเอง พระเจ้าปูรณวรมา กษัตริย์ชาวพุทธแคว้นมคธได้เสด็จมาถึงพุทธคยา จึงโปรดให้ลดพื้นตรงที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์เดิม ด้วยน้ำนมวัวสดที่รีดจากแม่วัวนม หนึ่งพัน ตัวในเพลาคืนนั้น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็งอกขึ้นมาใหม่ สูงประมาณ สิบ ฟุต ดังปาฏิหาริย์เช่นกัน เพื่อปกป้องต้นพระศรีมหาโพธิ์จะถูกทำลายอีก พระเจ้าปุระนวรมารับสั่งให้สร้างกำแพงล้อมรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ สูงถึง ยี่สิบสี่ ฟุต ถวายเป็นพุทธบูชาและรักษาสืบมา พระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้มิได้ถูกผู้ใดรบกวนทำลาย ดำรงอยู่สืบมาจนอายุขัย ล้มลงเองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตามบันทึกของเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม นักโบราณคดีชาวอังกฤษที่ขุดค้นโบราณสถานอินเดียสมัยนั้นกล่าวไว้ว่า ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ สิบสอง ข้าพเจ้าได้พบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ชรามาก ลำต้นเอนไปทางทิศตะวันตก มีสามกิ่งใหญ่ที่ยังคงมีความเขียวขจีอยู่ แต่กิ่งอื่นที่เหลือ เปลือกหลุดหมดและผุพัง ข้าพเจ้าได้มาพบต้นพระศรีมหาโพธิ์อีก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ และอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด กิ่งส่วนหนึ่งได้ถูกลมพายุพัดหักตกลงไปในทางแนวกำแพงด้านตะวันตก ต้นเก่าได้ล้มลง อย่างไรก็ตามเมล็ดพันธุ์จำนวนมากได้ถูกเก็บรวบรวมไว้ และต้นอ่อนก็ได้ถูกเก็บรักษาและปลูกใหม่ตรงที่เก่า พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามนี้มีอายุยืนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ปี คือตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสิบแปด พระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สี่ ครั้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามล้มลงโดยกาลเวลา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด และยังมีเมล็ดหล่นอยู่รอบบริเวณนั้นมากมาย มีผู้เก็บรวบรวมและเพาะเมล็ด และก็เกิดหน่อต้นอ่อนที่สืบมาจากต้นเดิม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด นั่นเอง เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ก็ได้นำต้นอ่อนสองต้นมาปลูกแทนไว้ โดยต้นที่โตกว่าปลูกไว้แทนที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สาม ส่วนต้นที่ขนาดย่อมกว่า ปลูกเคียงคู่เยื้องไปทางทิศเหนือ ห่างจากต้นโพเดิมประมาณ ยี่สิบ เมตร จนถึงปัจจุบัน ต้นโพต้นที่สี่มีอายุแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี ชาวพุทธทั่วโลกต่างได้ช่วยกันบำรุงรักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ในปัจจุบันเป็นอย่างดี รัฐบาลอินเดียสั่งการให้ผู้เชี่ยวชาญทางพฤกษศาสตร์มาดูแลตลอดปี ชาวพุทธทั้งที่อินเดียและต่างประเทศ แวะเวียนไปนมัสการมิได้ขาด แต่เวลาเช้ามืดจนถึงมืดค่ำ เสียงสวดมนต์ภาวนาจากปากชาวพุทธ ก้องกังวานทั่วโพธิมณฑล พร้อมกับการเดินประทักษิณรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยความเคารพศรัทธา ประหนึ่งว่าชาวพุทธศาสนิกชนเหล่านั้นได้มาเข้าเฝ้าต่อเบื้องพระพักตร์องค์พระบรมศาสดา